สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์อาเซียนเขมรไม่ยอมหยุด ล่าสุด แนะนำให้ต่างชาติเข้าเที่ยวที่เวียดนามแทนไทย โดยเรื่องนี้นะคะมันเริ่มมาจากคอมเมนต์ของคนเขมรที่เข้าไปตอบคอมเมนต์ต่างชาติว่า ระหว่างเที่ยวไทยกับเวียดนามจะไปเที่ยวที่ไหนดี โดยคนเขมรคนนี้นะคะ เขาก็ได้เข้าไปตอบกลับต่างชาติท่านนี้นะคะ โดยเขาก็ได้บอกว่า ถ้าจะให้ดี ฉันว่าคุณควรไปเที่ยวที่เวียดนามนะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของไทยมันน่าเป็นห่วง เพราะความนิยมของจากหลายๆ ประเทศมาที่ไทย แล้วที่น่าเป็นห่วงก็คือ เรื่องอาหาร ข้าวของต่างๆ ก็จะแพงขึ้น เพราะฉะนั้นฉันแนะนำว่าคุณควรไปเที่ยวที่เวียดนาม เพราะที่ไทยถ้าคุณไปตอนนี้ คุณอาจโดนกดราคาค่าโดยสาร หรือไม่ก็ค่าอาหาร ข้าวของเครื่องใช้ แต่ถ้าหากคุณไปที่เวียดนาม ตอนนี้ราคาต่างๆ มันจะถูกกว่าไทยนะ โดยต่างชาติท่านนี้นะคะ ก็ได้มาตอบกลับว่า ถ้าฉันไปเวียดนาม แล้วที่เวียดนามมีอะไรดีๆ แนะนำฉันบ้าง การท่องเที่ยวมีอะไร แนะนำฉันไหม ส่วนราคาอะไรที่คุณพูด ฉันไม่เกี่ยงอยู่แล้ว ฉันแค่ต้องการเที่ยวพักผ่อน แต่แปลกนะ ทำไมคุณถึงแนะนำให้ฉันเที่ยวที่เวียดนามล่ะ ทั้งๆที่คนส่วนมาก เขานิยมไปที่ไทยกัน แทนที่คุณจะแนะนำฉันไปเที่ยวที่ไทย แต่คุณกลับแนะนำฉันไปที่เวียดนามแทน ส่วนคนเขมรอีกคนนะคะ ก็มาแนะนำอีกว่า นี่คุณไม่อยากลองไปที่เวียดนามหน่อยหรอ เดี๋ยวนี้เวียดนามเขาพัฒนามากแล้ว ทั้งการเดินทางก็สะดวกกว่าการท่องเที่ยวก็ไม่ต่างกัน ฉันมองว่าถ้าคุณได้ไปเที่ยวที่เวียดนาม คุณจะบอกว่ารู้สึกขอบคุณพวกฉันเลย ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ กัมพูชาคนต่อมานะคะ ก็ได้มาบอกว่า ถ้าจะให้แนะนำนะ ฉันแนะนำที่เวียดนามดีกว่านะ เพราะที่กรุงเทพของไทยสำหรับฉัน ฉันว่าอะไรอะไรมันมีราคาค่อนข้างแพงมากนะ แต่การท่องเที่ยวของเขา ฉันก็ว่ามันดีอยู่หรอก เพียงแต่ฉันว่าราคาต่างๆ มันแพงมาก แต่ถ้าไปเที่ยวกรุงฮานอยแล้วก็ ฉันคิดว่าคุณจะสบายใจและสบายเงินในกระเป๋าคุณด้วยเช่นกันนะ ส่วนชาวเน็ตคนอื่นๆนะคะ ก็มาให้ความเห็นด้วยเช่นกันนะคะ โดยท่านแรกก็มาบอกว่า พวกคุณก็พูดเวอร์ไปนะ ฉันไปเที่ยวที่เวียดนามมา ไม่เห็นจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจได้เลย โดยเฉพาะผู้คนที่นั่นมีการหลอกลวง แถมถ้าจะให้เทียบกันนะ กรุงฮานอยยังเทียบไม่ได้กับภูเก็ตในไทยเลย แถมราคาอาหารก็แพงเหมือนกัน ถ้าจะให้ดีนะ พวกคุณควรหยุดแนะนำพวกเขาเถอะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากไปที่ไทยหรือเวียดนาม ก็ให้เขาได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองจะดีกว่านะ โดยบางคนนะคะก็บอกว่าใช่ใช่อันนี้ฉันเห็นด้วย คุณไม่ควรที่จะแนะนำต่างชาติแบบนี้ ถ้าจะแนะนำคุณควรแนะนำพวกเขาว่าควรไปสัมผัสเองทั้งสองประเทศ เพราะถ้าหากแนะนำประเทศใดประเทศหนึ่ง มันอาจจะเกิดความขัดแย้งตามมาก็เป็นได้ คนกัมพูชาก็ไม่ยอมอีกนะคะ กะจะเอาชนะให้ได้เลย โดยคนนี้ก็ได้มาบอกว่า ฉันว่าการที่ไปเที่ยวที่ประเทศไหน มันก็ดีหมดนะ แต่ว่าก็ควรจะเลือกที่จะไปประเทศที่เขาพัฒนาและความเจริญมันเข้าถึงได้มากกว่า ส่วนตัวฉันแนะนำว่าให้ไปเวียดนามจะดีกว่านะ เพราะการท่องเที่ยวเวียดนามก็ดังไม่แพ้เมืองไทยหรอก ชาวเน็ตบางคนนะคะ ก็ไม่ยอมเช่นกันนะคะ โดยบางคนนะคะเขาก็มาบอกว่า ถ้าเวียดนามการท่องเที่ยวดีจริง คนเวียดนามคงไม่แห่แหนกันมาเที่ยวที่ไทยหรอก เพราะฉะนั้นพวกคุณหยุดพูดว่าให้ต่างชาติเขาเข้าเที่ยวที่เวียดนามเถอะ เพราะมันเป็นการทำร้ายพวกเขาทางอ้อม เพราะถ้าหากเขาไปเที่ยวที่เวียดนามแล้วโดนหลอกจะทำยังไง คิดสิ คิด โดยต่างชาติท่านนี้ก็มาตอบกลับเม้นต์ของคนกัมพูชานะคะ โดยเขาก็ได้ระบุว่า เมื่อเดือนก่อนฉันไปที่เวียดนามกับกัมพูชามา โอ้ my god มันดูไม่สมกับราคาที่จ่ายเลย ถูกกว่าไทยก็จริง แต่การบริการคุณภาพ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือมันห่วยแตกมาก ถึงไทยจะแพงกว่า แต่การบริการคุณภาพและระบบสาธารณูปโภคของไทยดีกว่าเวียดนามและกัมพูชามาก ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันพูดตรงๆ เพราะฉันพูดจากความรู้สึกที่เจอมาก็แค่นั้นเอง โดยชาวเน็ตบางคนนะคะ ก็ได้มาให้ความเห็นว่าไม่กล้าเปรียบเทียบกับไทยโดยตรงละสิ เอาเวียดนามมาเป็นพวกเขมรไม่รู้เหรอ ขนาดคนเวียดนามยังแห่มาเที่ยวที่เมืองไทยเลย โดยชาวเน็ตคนต่อมานะคะ เขาก็ได้มาให้ความเห็นไว้ว่า ฉันไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของชาวอังกฤษไปเที่ยวที่เวียดนามกับเขมรถึงกับส่ายหัว ตอนนี้เขาได้บินมาที่ไทยแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวแล้ว มันไม่ใช่แค่ราคาที่ต้องจ่าย แต่มันต้องดูคุณภาพและการบริการที่คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายด้วย รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคด้วย ซึ่งประเทศไทยดีกว่าเขมรและเวียดนามแน่นอน และที่สำคัญความเป็นคนไทยต่างหากที่ชาวต่างชาติพูดถึง ซึ่งเขมรและเวียดนามไม่มีทางลอกเลียนแบบได้ โดยบางคนนะคะก็ได้บอกว่าโปรโมทขายตัวเองไม่ได้ เขาไม่ซื้อ เลยไปเอาเพื่อนมาขายแทนให้เขาอีก แต่เขาก็ไม่ซื้ออีก โดยชาวเน็ตบางคนนะคะ ก็ได้มาให้ความเห็นอีกว่า เขมรก็ควรไปทำงานที่เวียดนามเหมือนกันนะ อย่ามาทำงานที่ไทยเลย เชิญไปไวๆเลยครับ บางคนนะคะก็บอกว่า พวกมันทำแพทเทิร์นการโจมตีเอาไว้แล้ว และเอาไปเผยแพร่ในโซเชียล แต่ความจริงก็คือความจริงนะเขมร บางคนก็บอกว่า ฝรั่งเขาคงไม่โง่หรอก บางคนก็บอกว่าเขมรถ้าพูดถึงไทยก็จะประมาณนี้แหละ บางคนนะคะก็บอกว่า คำเขมรออกมาเม้นว่าให้ไทย แต่ไม่ใช่เมืองตัวเอง เอาเวียดนามมาเปรียบเทียบกับไทย บางคนนะคะก็บอกว่า คนต่างชาติยินดีที่จะจ่ายในราคาที่สูงบ้าง แต่ได้รับความสะดวกสบาย เพราะรายได้ที่สูงกว่า ส่วนเขมรน่าจะไม่มีกำลังจ่ายในการท่องเที่ยว เพราะค่าแรงจากการแบกปูนคงไม่มากพอที่จะจ่ายไหว บางคนนะคะก็ได้มาบอกว่า ความคิดเขมรมีคำว่าอิจฉาไทยเป็นต้นทุน บางคนก็บอกว่าฝรั่งเขาคิดเป็น เขารู้ว่าควรเที่ยวที่ไหนดี ความคิดเห็นบางคนนะคะก็ได้บอกว่า คนเวียดนามเองยังบอกเลย เที่ยวไทยยังถูกกว่าเที่ยวในเวียดนามอีก ค่าตั๋วก็ถูก วัยรุ่นเลยมาเที่ยวกันเยอะเลยช่วงนี้ โดยคอมเมนต์ต่อมานะคะก็บอกว่า คนไทยไม่ต้องตอบโต้อะไร นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาตอบโต้แทนไทยเราหมดแล้ว ของแท้กับของก๊อปปี้ เครดิตมันต่างกันเด้อ บางคนก็ว่าเห็นการท่องเที่ยวของประเทศไทยติดอันดับโลก โรคอิจฉาข้างบ้านกำเริบกันเลยนะ บางคนก็ว่า เดี๋ยวนี้เมืองไทยก็เริ่มมีการล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวแล้วนะคะ แต่เกิดจากนักท่องเที่ยวด้วยกัน และจากเพื่อนบ้านเราที่เข้ามาทำอาชีพนี้ บางคนก็ว่า ดีจังเนาะ คนประเทศนี้มีเวลามาเป็นห่วง มีเวลามาแนะนำนักท่องเที่ยวด้วย ทั้งที่ตัวเองเอาตัวเองยังแทบจะไม่รอดละ และความคิดเห็นสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ก็ได้มาบอกว่า ธรรมชาติฝรั่ง ราคาที่ถูกไม่ใช่ปัจจัยในการตัดสินใจอันดับหนึ่ง แต่เป็นคุณภาพต่างหาก คือไม่ว่าคนมีเงินหรือไม่มีเงิน คุณภาพสำคัญสำหรับเขาเสมอ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะเอาของถูกอย่างเดียว เขาดูความคุ้มค่าเป็นหลัก แต่ถ้าคนประเทศแถวนี้อาจจะราคามาก่อน คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ละ แต่ราคาถูก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ EP นี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม หรือกดเข้ามาชมคลิปของแอด สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ